เก็บห้องเลโก้
โอ้
งานนี้พี่คิมอยาก renovate ห้องใหม่จะเป็นไงไปดูกัน บอกก่อนเลยว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องลูกแต่อย่างใดแต่ตอนนั้นเคยเอาไว้ถ่ายงานครับ
คือตอนแรกตรงนี้มันเป็นหลังคานะฮะ แล้วมันก็ถล่มมาเป็นอย่างนี้
ผมก็เลยอาสามาช่วยพี่คิมเก็บห้องครับ เห็นแบบนี้จริงๆแล้วเลโก้มีมากเกือบ 500 ชิ้นเลยนะ ตอนนั้นผมใช้เวลาต่อถ่ายห้องขนมเกือบ 2 ชั่วโมง ตอนเก็บผมก็เริ่มเรียงสีนะ เพราะว่าเวลาจะหยิบออกมาใช้ใหม่มันจะง่ายขึ้น
มาแล้ว
และครั้งนี้ก็มีพี่คิมมาช่วยเก็บด้วย
เธอลองมานั่งเก้าอี้นี้ดิ น้องต่อไว้
ดูท่าจะไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ และในที่สุด
เสร็จไปแล้วหนึ่งเราก็เรียงเรียบร้อยนะฮะ แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะ
ระหว่างที่พี่คิมเก็บเลโก้อยู่นั้นผมก็เลยมาหาของว่างให้พี่คิมกินครับ มาช่วยขนาดนี้ต้องเอาใจหวานใจซะหน่อย
อ่ะเธอเอามาให้กินดีเถอะเหนื่อยปะ
น่ารักสุดๆ แต่ว่า
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
มีแอบบ่นนะเนี่ย และผมก็ลองนอนบนเลโก้แต่โคตรเจ็บ
ดูอายุป่านนี้ยังมาเล่นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนดู
ตอนนี้เราก็ได้เวลารื้อปราสาทแล้วครับทุกคนบอกเลยว่ามันโคตรเยอะ แถมแต่ละตัวเนี่ยหนักมาก
เธอแข่งกันต่อเลโก้เปล่า
แล้วดิ
พร้อม
3 2 1เริ่ม
เขาครบแล้ว เย้ เธอแกล้งเขาแต่เขาก็ชนะอยู่ดี
เขายอมก็ได้
พี่ครีมนี่เซียนต่อเลโก้จริงๆ และในที่สุด
เย้เลโก้เสร็จแล้วเรามีพื้นอีก
โอ้ พื้นอีกเหรอ
ใช่